คนที่ ได้ปั๊มทองจากด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ได้แล้วได้อีกนะเมื่อวานนี้คนละสองใบ เบอร์หกนะคะที่พี่นิว วาดหลับ <laughs> ไม่ได้มาลุ้น มาพี่นิวมาลุ้นกันหลังจากที่ไม่ได้ลุ้นกับแก้วนานแล้ววันนี้จะได้อะไรหรือเปล่า ตามมา เบอร์หกนะคะ อันนี้เห็นลงคลิปแบบๆกับ ลูกสาวหรือเปล่า ตัวเล็กๆ ตอนนี้ไอ้ที่แก้วยังไม่เจอนะคะทุกคนคือ อาร์ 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 ศูนย์หนึ่งห้า เจอทุกอย่างยกเว้น อาร์ อาร์ ศูนย์หนึ่งห้า ไม่เจอกับเขาสักที น้องณัฐวุฒิเบอร์สี่หนึ่งสองได้ค่ะ ลงก่อนนะแป๊บนึง ลุ้นกันนะคะทุกคน น้องณัฐวุฒิเข้าป่ามาหรือเปล่า อ้าวกันไกลอยู่ไหน แล้ว โอ้ยน้องวันนี้ มีมีการทำกันไกลหาย เรียบร้อยเรียบร้อยเปิดได้ ทองแตกแน่ๆเลยวันนี้ มาพี่นิวเบอร์หก ได้แล้ว เอ็นอยู่ค่ะ เอ็นอยู่นะคะ ยังเป็นเอ็นอยู่ สุดท้ายเอ็นอยู่ค่ะแพ็คเบอร์หก พี่นิว เป็นอะไรเอ่ย เอ็นอยู่นะคะ สองที่สองมาหรือยัง ขอบมาแล้วค่ะ แพ็คแรกเบอร์หกพี่นิวหลังจากที่ ไม่ได้มาลุ้นนานแล้วนะคะวันนี้ได้อะไร ได้อะไรพี่นิว คือหนึ่งสองสามเฮ้ยมาเลยเหรอ แพ็คแรกมาเลยเบอร์หกพี่นิวนะคะ แพ็คแรกก็มาเลยเหรอพี่นิววันนี้ หลังจากที่ไม่ได้มา ลุ้นนาน <laughs> กรรไกรหายได้เรื่องนะปั๊มทองแตกแพ็คแรก <laughs> พี่เอกแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดรอก่อนได้ค่ะได้ค่ะได้ได้ เปิดตอนไหนก็บอกได้เลยนะคะ แพ็คแรกแตกทองนะคะวันนี้มาเลย พี่เอกนะคะเบอร์แปด
ใช้เวลาทั้งชีวิตอยู่ใต้มหาสมุทร
พี่เอกเบอร์แปดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งแปดนะคะ สามแพ็ค
แม้เวลาจะผ่านไป
พี่รักพี่รักเบอร์สามได้ค่ะ พี่รักลุ้นเบอร์สาม พี่รักมาลุ้นใบเล็กใช่ไหม ลุ้นใบเล็ก ตอนนี้แก้วลุ้นใบเล็กเพราะว่าใบใหญ่มันมาสองใบแล้ว <laughs> ลุ้นใบเล็กนะคะลุ้น เอส เอส อาร์ ใบเล็ก ลุ้นเองไม่ค่อยเจอ เนี่ยมันต้องมาลุ้นกับแก้วใช่ไหมพี่นิวอะ พี่นิวมาลุ้นกับแก้วได้ได้เรื่อยๆนะคะพวกอ่ามดดกมดแดงอะไรก็ตอนนั้นก็ได้เรื่อยๆเนี่ย เห็นไหมไม่มา พี่นิวเป็น เอส อาร์ ศูนย์สามเจ็ดนะคะใบแรกวันนี้มาแล้ว
ทำไมแม่ไม่เคยมาหาข้าล่ะข้าบอกแล้วไง เมื่อไรที่เจ้าพร้อม
เบอร์หกอ่ะ เรียบร้อยนะคะพี่นิว วันนี้
แม่ของเจ้ารักเจ้ามากกว่าสิ่งใด
ตกแรงมาก โอเคนะคะทุกคนวันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่เอกมาแก้มือใหม่นะ โอ้วันนี้ไม่ได้เลย วันหลังมาแก้มือใหม่ เนี่ยดวง ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนแพ็กการ์ดนะคะและ เข้ามาชมไลฟ์ในวันนี้นะคะ อ่า พรุ่งนี้ มาลุ้นกันใหม่ได้นะคะทุกคน อันเองต้องมาลุ้นอีกนะคะน้องบาสก็ น้องบาสมาอุดหนุนแก้วเยอะแล้วนานแล้วนะคะ พี่เอกก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวได้เองนะมาเรื่อยๆเดี๋ยวได้เอง สรุปวันนี้กี่ใบอ่ะเรา
เป็นส่วนหนึ่งใน
หนึ่ง สอง
ความฝัน
สามสี่
เป็นความสุข
ห้าหก
ที่ไม่เคยหาย
และเจ็ด วันนี้เจ็ดใบทองนะคะ เจ็ดใบทองแต่ว่าได้แค่สี่คนนะ สี่คนน้องบาสคนเดียวได้สี่ใบนอกนั้นก็คนละ หนึ่งใบนะคะ มาโอเคค่ะใครจะแลกกันเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะ มามามาลุ้นกับแก้วเรื่อยๆพี่เอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ ไปแล้ววันนี้ฝนฝนตกแรงแล้วตอนนี้แก้วขออนุญาตไปดูฝนก่อน ทำสถิติด้วย มีคนทำสถิติก่อนพี่เอกเยอะค่ะคือ ยี่สิบห้าแพ็คไม่ได้ทองสามสิบแพ็คไม่ได้ทอง มีมีมีเยอะมีเยอะค่ะมีเยอะ พี่เอกไม่ต้องกังวลคนที่ได้คนที่ไม่ได้ปั๊มทองคือสูงสุดสามสิบแพ็คค่ะ สามสิบแพ็คไม่ได้ทองเลย มีนะคะ
ความฝันของเด็กหนวดในใจ
โอเคค่ะทุกคนไป สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้า
ทุกภาพลายเส้นมีความหมาย ความรักที่มีต่อกันไม่เคยจาง กาที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง saintseiya วันพีซร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ แม้เวลาจะผ่านไป การ์ดเหล่านี้ยังคงมีค่า เป็นส่วนหนึ่งในความฝัน เป็นความสุขที่ไม่เคยหายไป กาที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Dragon Ball One Piece ร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ กาที่รักในมือของฉัน คือความฝันและความรักที่ไม่เลือนหาย